แม่นมเพิ่นได้เลขแล้วเด้อ FC เพิ่นส่งมาให้แม่พิมพ์เบิ่งละจ้ะจะได้ลงให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะ
นี่แหละหาเลขแม่นมนี่ล่ะ
ถ้าเลขแม่นมดวงเฮงนี่ละจ้ะอันนี้เป็นของงวดที่แล้วบ่พระอุทิศ
นี่ นี่แหละงวดที่แล้วเพิ่นเข้าล่างเข้าบนเพิ่นหมานคือหยังนี่เด้อ
นี่ละจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นเนาะ
มึงเด้อประวัติเก่านั่นเด้อนี่เด้อ
เขาเทิง35เขาเทิง83
83ตอนมันเข้าตัน ตัวท้าย
มื้อนี้เพิ่นเลยขอใหม่เด้อ FC เบิ่งนำกันเด้อจ้ะเด้อ แม่หนุ่ม เพิ่นขอใหม่จ้ะมื้อนี้
เป็นโศกมันตะคอเลยเนาะ
ขอใส่ปีใหม่คักๆเฒ่าว่าซั่น <laughs> ส่งมาให้เบิ่ง นี่จ้ะ มื้อนี้แม่หนุ่มขอได้
จุดธูปขอ
เบิ่งนำกันเด้อจ้ะ
ก็เลยส่งให้แม่พิมพ์นี่แหละกับพระอาทิตย์นี่แหละ ว่าเอาไปแนมมึงเด้อเฒ่าว่าซั่นเพิ่นว่า
539
มันก็ตรงกันกับเลขที่ของเพิ่นได้มา3คู่นึงหั่นเด้
นี่เด้อ FC แม่นมส่งมาให้แม่พิมพ์เด้อจ้ะนี่
นี่ล่ะ งวดก้อนเป็นตัวนั้นละบาดงวดนี้เป็นตัวนี้นี่ งวดวันที่30นี่
ตรงกะเลขเล่าอัน จุดธูปขอจ้ะ
จุดถูก
ได้อยู่เฮือนเราเนี่ยละไหว้เจ้าที่เนาะค่ะเนาะ
ผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานเนาะ
385 395 950 3ตัวตรงๆกะ2ตัวกะ จับเอาเองเด้อจ้ะ มักตัวใดก็จัดโลดมันออกอยู่ในนี่ล่ะจ้ะ
แต่ว่าถ้าเลขแม่นมมัน3งวดแล้วเพิ่น 3-4 งวดแล้วเพิ่นถือ
นี่ล่ะจ้ะมาซ้ำนี่ล่ะ
ทั้งล่างทั้งบนพร้อมงวดก้อนนี่ถือบนงวดนี้ถือทั้งล่างทั้งบน
งวด85ก็เข้าตรงๆจ้ะแต่บ่ได้ลง
8 5เข้าล่างเข้าบน งวดนี้ก็53ก็เข้าล่างเข้าบน
53 83ก็เข้าแต่ว่างวดนี้เด้อจ้ะ30ท่านว่านี่ล่ะจ้ะมาแบบนี้ FC ก็เบิ่งนำกันจ้ะ ซื้อได้บ่ นี่จ้ะ385 395 950
แต่ว่ามันก็ตรงกันนี่แหละแม่พิมพ์8 5ก็ตรงกัน
เขาผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์ในยามมีโชคนี่เด้อจ้ะ มีหยังก็เล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะหาสิได้โชคได้หมานำกันเนาะพระอุทิศเนาะ
โอ้ยก็นี่แหละก็ว่าถาเลขแม่นมนี่ล่ะมันยังแม่นแน่สื่อกันน้ำเพิ่นคือถึงน้ำเพิ่นอยู่น่ะนะวันนึงหั่น
แม่นจ้ะ จัดโลดเด้อบาทนี่
ว่าเลขเจ้าของเงินบ่เข้าก็ซื้อน้ำเพิ่นก็ได้น้ำเพิ่นอยู่
<laughs>
มานี้เอาไม้เฮาเร็วๆในเรื่องเถาแล้วพอให้ FC เพิ่นเบิ่งนำแน่น่ะนะ
มื้อนั้นส่งมื้อสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ
ก็มีแต่ไปซื้อเท่านั้นแล้วบ่ได้
ส่งมื้อสุดท้ายตอนเลขสิออกพร้อมนะมัน 4-5 โมงแล้วบ่แม่นมส่งมาก็ได้ แต่ว่าอัน
เข้าล่างเข้าบน3ชุดคือกันนี่แหละครับ
จ้ะ อันนี้ขอเร็วๆเลยนี่
นี่เนี่ยนี่ล่ะขอเร็วๆนี่ขอเร็วๆนี่เด้อ
FC จะได้ไปซื้อไว้เลยจ้ะ
FC วันหนึ่งอ่ะมันเป็นยัง เป็น8 3 8 5 3เนาะมันพิมพ์เนาะนี่เนาะ
จ้ะ
8 3 5 9 3 5ตัวล่างนี่เป็น8 3นี่งวดนี้มาจังสี่
วันนี้มาแบบนี้จ้ะ อยู่ในนี่ละนี่แต่ว่าเฮาสิซื้อไปจังใดแต่มันบ่ซื้อยากดอกเนาะ
ชื่อบ่ยากหรอกเลย
มันเป็นเลขตัว FC ซื้อเบิดแล้วล่ะแม่พิมพ์ว่า
บ้านนี้มันก็ตรงกันก็มองมันเฮาไปเอามามันตรงกันนี่นี่แม่พิมพ์นี่
แม่นตรงกัน
น้ำพ่อใหญ่หนุ่มอีสานน้ำแม่อันยังแม่ยังเฮาแม่ไอ้แม่ปันเฮาเนี่ยเห็นบ่
เป็นเลขของที่เพิ่นคำนวณออกมาเด้อจ้ะพอ
เพิ่นเซียนคำนวณพอ
เฮานี่ละแม่ดวงนี่ละ
ไม่ดวงนี่เด้อนี่ตรงกันเลยนี่ 85
ตรงกันเลยจ้ะ
อันนี้เป็นเลขดังก็เจ้าดอก
ตรงกันอีก
ตรงกันอีกแต่ว่านี่ตัวนี้บัดนี่ ตรงกันกับพออุทิศนี่
นี่ก็ พอติด50 51ตัวเข่งๆเล่าจ้ะก็สิเอา 8ใส่
50 51 บาน มันเข้ากันนี่ยังว่ามันเข้ากันซะนี่
พอที่จะเป็น850คิดว่านั่น
850 750 นี่ล่ะ
850 750 950นี่ล่ะจ้ะ
นี่ล่ะจังหวะมันคือเข้ากันพอดีซะนี่
บ้านนี้เลขของเพิ่นถูก400,000กว่างวดที่แล้วนั่นเพิ่นก็เป็น
80
80 380 เอ้า380
380 แล้วมันก็เข้ากันเบิดสมองนี่แหละ
380
มันจับเลขแม่หนมใส่มันก็เข้ากันเหมือนกัน
แต่ไม่พิมพ์นั่นก็มักอยู่เด้ มัก80 81ได้เลขรถเฮาคือเก่าล่ะงวดที่แล้วออก83
เอาเลขคนหมานรถหมานออกตลอดนะครับ
แต่ว่าก็ยังทางหน้าบาดนี้81บาด <laughs> เป็นแนวทาง FC
แต่ว่าเลขแม่หนมนั่นเข้าสู่งวด
เนาะเข้าสู่งวดอยู่ดีจ้ะอยู่ในภายในนี่ล่ะจ้ะ
นี่ เข้าสู่งวด นี่แหละครับเอาไปเบิ่งล่องเบิ่งน้ำเพลินขันมักกะซื้อน้ำเพลินขันมักกะพาน แต่บองมันถือดิ
จ้ะ
<laughs> นี่มองเพิ่นถือ
มอง
เมื่อกี้นี่ตัวนี้กับตัวนี้ตัวเดียวกันมันเป็น5335ตัวนี้เป็น83งวดที่แล้ว
บ้านนี้เราไปจุดธูปขอเจ้าที่อยู่บ้านเราเนาะ ได้ตัวเดียวกัน395จ้ะ
539 มันก็กลับกันมันกลับกัน
539 เอา <laughs> โอ้ยโศกให้หมานนำเด้อแม่หนมเอ้ยให้ FC ถือนำกันทุกคนจากปีใหม่เนาะพออุทิศเนาะ
จ้ะ
นี่เด้อจ้ะงวดที่แล้วของแม่หนมเด้อจ้ะ 853
853มันก็เข้า5335นะตัวที่สอง
953 935
935นะครับมันอันคู่ที่สาม 8 8 5 8 3มันเข้า83
ตัวตัด 583 เขาคักเขาเนี่ยมาที่นี่
เข้าล่างเข้าบนนี่
ของงวดนี่จ้ะนี่ละ
นี่ล่ะมันนี่ละเอาจับคู่ใส่กันเบิ้งนี่นี่นี่เบิ้งเด้อ FC นี่เบิ้ง
385มันก็นี่เนาะนี่ตัวเดียวกันแต่มันเลขมันสลับกันจ้ะ
แต่ว่านี่ละก็คือกันนี่กับ 85กับ 95มันสลับกัน
นี่ อันนี้ก็ 935อันนี้เป็น395เนาะอันนี้583แต่ว่ามันเปลี่ยนแค่อันตัวล่างเนาะเปลี่ยนแค่อันตัวล่างจ้ะเปลี่ยนกับเปลี่ยนเป็นเลขพระอุทิศพอดีล่ะพระอุทิศฝันดีครับ
นั่น เลขมันก็บ่ไปใส่มันออกแต่ข้องเก่านี่ล่ะ
พระอุทิศฝันดีค่ะจากงวดนี้เอาให้มันได้เงินล้านเด้อ เอ้ยพอได้ฉลองปีใหม่เนาะจ้ะ
สิบ่นำ สิบ่นำคักๆอยู่วะตอนนี้ก็นำเบิดหลายเลยดิ
ของมักเนาะจ้ะเนาะ FC ก็ให้ได้ทุกคนเด้อค่ะ
คันมากก็ซื้อน้ำ
จ้ะมันก็เลี้ยงเพิ่นก็ไหว้ขอเนาะจ้ะเนาะ
มันก็จุดธูปพร้อม
จุดธูปตรงกันจุดธูปก็ได้นี่จ้ะแม่หนุ่มเนาะไหว้เจ้าที่คือได้ตัวนี้เนาะแม่พิมพ์ว่าซั่นนี่ล่ะตัวโซ่เฮาแม่หนุ่มเอ้ยตรงกันเลยจ้ะ
ตรงกันเลย
<laughs> เฮาสิได้รวยนำกันใส่ปีใหม่จ้ะสิได้มีเงินฉลองกันม่วนๆเนาะจ้ะเนาะสิมาอีกบ่มาแน่อยู่จ้ะจังไดก็มาคักๆล่ะเพราะเฮาดวงเฮงแล้วจังไดก็ต้องเฮงคือเก่านั่นล่ะแม่นมโศกสิได้มานำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
โชคโชคมันหมานน้ำกันเด้อน้ำแม่หนุ่มเด้อน้ำพระอุทิศเด้องวดนี้เด้อ
รวยๆเฮงๆนำกันจ้ะสวัสดีค่ะ